กิจกรรมเติมเงินผ่านเว็บไซต์นะครับของเดือนนี้นะ อ่าหมดวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับผม สามร้อยเนี่ยเราจะได้ ยาเกตเลเวลสี่นะครับ ส่วน ห้าร้อยเนี่ยเราจะได้เหรียญ merit เนาะ แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ เราจะได้กล่องสุ่ม epic costume ปีกนะครับ อ่าซึ่งนะถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผม กดไปได้เลยนะ เติมเงินนะครับ สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับณวันนี้เราจะมาลงดันแจเขียวนะครับ อ่า ต่อไปก็ สิบสอง wave นะครับผม ซึ่ง เก้า wave นี่ลงไว้นานแล้วนะ อ่า ใครอยากลง เก้า wave เป็นแนวทางครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะ ถ้าถามว่าแดงประมาณไหนผ่านได้ประมาณสัก สี่พัน up ครับผมจะเริ่มสบายแล้วนะ ส่วนถ้าใครยังไม่ถึง สี่พัน ครับแนะนำใช้พวก อ่า ยา จี เอ็ม นะครับ เนี่ย ยา จี เอ็ม Level สอง นะครับ ซื้อได้ที่ร้านค้ากิลนะฮะ แล้วก็ยา Heroic Holy Water นะครับ อันนี้เนี่ย login รายวันก็ได้แล้วนะครับผม แล้วก็มีอีกยาหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ Holy Water of Critical นะ อันนี้ก็ได้จาก login รายวันเหมือนกันนะครับ อ่า ก็จะมี สอง แบบ ก็จะมีแบบ อ่า อยู่ สอง ชั่วโมงกับแบบ สิบห้า นาที นะฮะ ก็ ลองใช้กันดูนะครับ มันจะช่วย ทำให้เราผ่านกันได้นะครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับ แอดจะมาลง สิบสอง wave นะครับ แต่ก่อนอื่น นะถ้าคุณจะลง สิบสอง wave นะครับ แอดลองมาหลายรอบมาก แอดรู้สึกว่า Effector สำคัญมากนะครับ เอ่อ ถือ Effector ถ้าเป็น shield เนี่ย Mortal Brain ครับ หาเจาะ หกสิบ นะครับ ได้คือจบเลยนะฮะ อีกอันนึงก็คือ Arc of Defense ครับผม เอ่อ ขอระยะเวลาเพิ่มขึ้น แปด วิ นะ ระยะเวลาเพิ่มขึ้น แปด วิคือดีมากนะครับ อีกอันนึงคือ Talis เก้าครับ อ่า อันนี้คือส่วนตัวนะ อ่า ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวของตัวนี้เนี่ยพอมีไอ้สามชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ยสบายเลยนะครับ ลงสบายมากนะ อ่า จริงๆเนี่ยลงได้ตั้งแต่แดงประมาณ เก้าพัน เก้าพัน เป๊ะๆแล้วนะครับผม อ่า ตอนนี้เนี่ยทำของเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะหมื่นนึงแล้วนะฮะ จริงๆอ่ะมันหมื่นนึงแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนของไปนิดหน่อยก็เลยแดงลด นะครับ อ่ะ ทีนี้นะ เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไป ดูกัน ก่อนอื่น นะครับ เรา ซื้อใบดันปุ๊บนะฮะ แล้วก็เราจะมาที่กรีนก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะมาเอา บัฟฟรีนั่นแหละนะ โอเค บัฟฟรีของกิววีโกนะครับ ก็แอดมาใช้บริการบ่อยๆ ก็ขอบคุณกิววีโกด้วยนะครับผม อ่า บัฟฟรีอย่าลืมว่ารับเสร็จแล้วนะ กดออกปาร์ตี้ให้เขาด้วยนะครับ นะ ใครแช่ปาร์ตี้นะ โดนเขาแบน ไม่เกี่ยวกันนะครับผม ก็สมควรโดนเขาแบนนะ ถ้าคุณแช่ปาร์ตี้นะครับ เข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับ wave แรกๆอ่ะมันไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ถ้าว่าคุณต้องการ อ่าอะไรดี ต้องบอกว่ารีบนะ ถ้าคุณรีบนะครับ ก็แปลง wave แปลง Battle Mode ตั้งแต่ wave หนึ่งไปเลยนะครับผมแอดจะใช้หยวน แล้วก็ทหารรับจ้างสัญญาด้วยนะ เพื่อความว่องไว นะครับ ใครมีอีลีน่าครับ ใช้ไปเลยนะอีลีน่า ของแอดเนี่ยจะสามารถลาก Battle Mode สามครับผม ได้สอง wave นะ อ่า เดี๋ยวลากให้ดูนะครับ เนี่ย เราลากมาตีรวมกันให้หมดนะครับ มันจะประหยัดเวลาลงเยอะนะ อ่า ตีไปตีไป เออเราจะไม่ใช้ buff นะครับ เราจะไม่ใช้ buff เพราะว่าถ้าเราใช้ buff wave แรกเนี่ย ตอนไรแค่เราจะ cooldown buff ไม่ทัน ซึ่งชิวเนี่ยมีปัญหา เรื่องตีบอสนะครับ มันไม่มีปัญหาเรื่องเคลียร์มอนกลุ่มหรอก แต่มันมีปัญหาเรื่องเคลียร์บอสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บ buff ไว้อัดไลแคน นะ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนถ้าใครจะประหยัดเกรดเนี่ยของพอๆกันกับแอดนะครับผม เอ่อ เรายืน combo ได้จนถึงไลแคนเลย นะครับ เรายืน combo ได้จนถึงไลแคนเลย เราทำเวลาได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะ อ่ะ wave สองมาปุ๊บตีต่อไป อ่า สูตรฟาท่านนะครับ ตามที่เห็นนะ Disarm กับ Use Point นะครับ ใช้สองอย่าง ถ้าใคร rate ไม่สูงเนี่ยใช้ฟาท่านเดียวก็พอนะครับผม มันจะได้ damage เสถียรหน่อยนะฮะ เพราะว่าพอเราฟาท่านเนี่ยมันสูตรมันจะติดตัวเราอยู่ สิบสาม วิ นะครับ ซึ่งถ้าเราฟาท่านเดียวนี่ อ่า ซึ่งถ้าเราฟาท่านเดียวนะครับ แล้วเรา วนสูตรต่อนะครับผม มันจะแทบจะไม่หายเลยนะ อ่า มันจะมีบางจังหวะที่เราอาจจะแบบ เอ่อ เสีย status สูตรไปวิถึงสองวินะครับ แล้วมันจะฟาท่านแล้วก็ max cri จะเพิ่มขึ้นใหม่นะ ซึ่งของชิวเนี่ย max cri เพิ่มขึ้นเจ็ดนะครับ เดี๋ยวไอ้เรื่อง max cri เนี่ยแอดมีวิธี มาบอกทีหลังนะ เดี๋ยวขออันนี้ขอเป็นคลิปแจเขียวก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรื่อง status อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปลงพวกสอนเล่นนะครับผมฟอชชิวนะ อ่า สิบสอง wave เนี่ยบอกตรงว่าแอดใช้ยาเกตเปลืองนะ ประมาณ ประมาณสิบห้าขวดต่อหนึ่งรอบนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้ว สิบสอง wave เนี่ยถ้าเสียยาเกตขนาดนี้ฟาร์มเก้า wave ก็ได้นะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ลากไปเลยครับ ลากไปจนไลแคนเกิด ถ้าใครต้องการประหยัดยาเกตหน่อยเนี่ย เราอาจจะ ไม่ใช้ทหารรับจ้างสัญญาตัวนี้นะฮะ เราอาจจะใช้เป็นเอลิโอเนลนะครับ ถ้าใครซื้อไว้แล้วก็เปิดเอลิโอเนลก็ได้นะฮะ ส่วนถ้าใครมีเอ่อ Platinum Wing Silver นะครับ หรือคืออันเนี้ย อ่า อันไหนแล้ว อันนี้นะครับ เนี่ย มันจะเรียกทหารรับจ้างเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เรียกเอลิโอเนลนะครับ มาช่วยได้นะครับ มันก็จะช่วยประหยัดเกรดนะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราลงหลักห้านาทีขึ้นอยู่แล้ว อ่า พอเกิดปุ๊บครับ ก็ฟูครับผม ฟูก็ผมกดไปเลยนะ ยัดไปเลยนะ พอบอสตายอย่าลืมปิดแบตนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ยืนเต้นไป เอ๊ะจะไม่ทำให้เกรดเต็มนะ จะค้างไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันเปลืองยา เวฟสี่ ห้า หก ครับ ไม่ยาก แต่เวฟปัญหาที่สุดคือเวฟห้า นะ ซึ่งไอ้เวฟห้าไอ้เวฟออกเนี่ยมันยังไงซะมันก็ต้องลากตีหลายครั้งนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะทำเวลาจริงๆ คุณจะต้อง damage มากพอสมควรนะครับ ซึ่งแอดไหวอยู่นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะ อ่า เวฟอื่นอ่ะมาลากง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเวฟห้า เวฟหกเนี่ยมี trick อยู่นะ อ่าใช่ ไปสิบสอง wave นะครับผม เอ่อ ยากันล้มนะครับ พกมาด้วยนะครับ อ่า อันนี้นะ Holy Water of Resistance นะครับผม พกมาด้วยหนึ่ง อ่า ใช้รอบละหนึ่งขวดนะครับผม ตอนที่มันมีร้านค้ายุยขายอ่ะ ถ้าใครต้องการลง สิบสอง wave ขึ้นไปอ่ะ ซื้อมาเก็บไว้ได้เลยครับผม แอดซื้อมาไว้อ่ะ ทีนึงก็สองร้อยขวดนะครับ ประมาณนั้น อ่า ถามว่าใช้หมดไหมก็ใช้ ก็ใช้ไม่หมดอ่ะ นะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะสองอนะครับ อย่าไปกลัวเปลืองเกรดนะ อย่าไปกลัวเปลืองไอ้เปลืองเกรดนะ ไอ้เวฟห้ามัน มันน่ารำคาญนะผม พูดตามตรงเลย อ่ะ ตรงนี้ครับผม เราเดินวนนิดหนึ่งนะ เราเดินวนนิดหนึ่ง เดินเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เดินวนนิดเดียวเท่านั้นเอง อ่ะ ทีนี้ก็ตีเลยนะครับ แล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะเคลียร์มอน พอมอนเริ่มตายเนี่ย ไอ้พวกที่มันไม่ตีเราเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามานะครับ ตรงจุดจุดนั้นเนี่ย เราจะลากใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้สองอไปก่อนนะครับ เนี่ย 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 เดินแล้วเห็นไหม เดินแล้วเห็นไหม อ่ะ ทีนี้เราลากครับผม เราลากเนี่ย เราดูระยะด้วยนะ อ่า อันนี้คือตีถึงนะครับ แต่ว่าไม่ แต่ว่าไม่ถึงตัวข้างหลัง แต่ตอนนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มจะสเปซโดนแล้วนะ อ่า สเปซโดนแล้วนะ อันนี้ตีฝั่งนี้ก่อนครับ เพราะว่าฝั่งนี้ใกล้ตายแล้ว แล้วก็กลับมาตีฝั่งนี้ แล้วก็ปิดแบต ที่เหลือเนี่ย combo ไปได้เลยนะครับ เพราะว่า อ่า damage เราไม่ได้น้อยอยู่แล้วนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแอด rate เท่าไหร่ลงได้เนี่ยคือหกสิบสามนะครับแต่ว่าตอนนี้ status เพิ่มนะครับหกสิบเจ็ดนะเอ่อของยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวของเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่อง rate นะครับแอดมีวิธีเล่นอยู่สำหรับชิวนะอ่าสำหรับอาชีพอื่นก็ประยุกต์ใช้เอาแล้วกันอ่าส่วน wave หกครับผมเห็นสีเห็นสีดำๆตรงนี้ไหม นะเห็นสีดำๆตรงนี้ไหมให้เรามายืนตรงแถวๆนี้ครับผมเดี๋ยวมันจะมีบอสเกิดอ่าบอส mini boss เห็นไหมมันจะเกิดหน้าเราเลยนะครับแล้วเราเดินวนนิดเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณยืนดีๆเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาเลยครับผมนะ monster ทั้งหมดเนี่ยมันจะวิ่งใส่เราทันทีครับถ้าคุณยืนดีๆนะอันนี้แอดยืนไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องเดินวนนิดนึง อ่าทีนี้ก็เปิดแบตตีไปครับแล้วก็พอเราอ่าพอมันมารวมกันแล้วเนี่ยเราดูนะตรงไหนไม่โดนนะครับ ให้เราลากมานะอย่างนี้ เห็นไหม มาเดินเข้ามาแล้ว อ่ะลากซ้ายอีก อ่าตีไป อ่ะขวานิดนึงนะครับขวานิดนึง อ่าอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ครับ อ่ะดึงไปข้างบนหน่อย อ่า อย่างนี้ได้นะอย่างนี้ได้ พยายามทำเวลานะครับถ้าจะไปสิบสอง wave นะส่วนถ้าใครเอ่อ ลากตัวเด็กนะครับก็พยายามให้มันอยู่แค่ ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเพราะว่าเราเดินทั่วไม่ได้เดี๋ยวคนดูดมันไม่ได้ อี พี นะครับ อ่ะประมาณนี้ ก็กดเกตไปนะเล่นแบบไม่เปลืองเกตนะครับนี้ลงให้ดูเฉยๆต่อไปก็ ไทยแลนด์นะครับสองล่าง อ่าไทยแลนด์แปลงแบทครับผม เอจะใส่ damage นะตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ มีเหตุผลอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง อ่า ถ้าเรากด buff เหลืองเนี่ยเราปล่อยให้มันฟาท่านไปเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเนี่ยช่วงที่มันวนได้สุดแรกอ่ะ disarm อ่ะกดฟาท่านเลยนะครับเพื่อเพื่อจะทำให้ max rate เราเพิ่มนะ อันนี้ถ้าอันนี้ถ้ายืนไหวแบบแบทเนี่ยเรากดแค่ Reflect Shield ก็อยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว skill นี้เราไว้ใช้กับตัวที่สองนะ อ่าตัวที่สองนะครับ ลงมาตีนะครับอ่าตรงนี้เราไม่มี skill เหลืองนะสังเกตนะครับขึ้นปุ๊บ disarm เลยครับ disarm ปุ๊บก็สาบเลยครับอ่าทีนี้ก็ขึ้น Arc of Defense ครับผมกันเอาไว้ แล้วแล้วหลังจากนั้นปล่อยให้มันวนสูตรนะครับ เราอ่าเราจะสังเกตว่า rate เราเนี่ยจะเป็นเจ็ดสิบสี่อยู่ดูพักหนึ่งเลยนะอ่ะ มันกลับเป็นหกสิบเจ็ดแล้วครับแล้วก็ฟาท่านเห็นไหมบอกแล้วว่ามันจะอยู่มันจะเสียจังหวะประมาณสักวิสองวิถือว่าไม่เป็นปัญหา นะฮะ ถ้าใครถือเป็นฟาท่านสาม นะครับมันจะเสียจังหวะไปประมาณสักห้าวินะไม่เกินตรงนั้น อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อสองอนะครับผม อ่าสองอไป ถ้าออร่าธาตุไฟฟ้ามันเปิดให้ใช้ได้เมื่อไหร่อ่ะจะลงง่ายขึ้นเยอะนะครับบอกเลยว่ามันแรงกว่าออร่าธาตุดินนะส่วนยาเกตก็ปั๊มไปครับผมปั๊มไป อ่ะ พอมันใกล้ตายครับแอดจะปล่อยให้มันตายนะ โอเค แล้วทีนี้เนี่ยเราเดินออกมาครับแล้วล็อกกล่องเอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะ force click ใส่แต่ว่าก่อนที่เราจะ force click ใส่เนี่ยเดี๋ยวรอ cooldown force click แป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเรามาทำอย่างนี้เนี่ยมอนมันจะไม่วิ่งมารวมกันครับผมไอ wave นกเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะ force click ใส่นะครับ force click ล็อกหัวก่อน force click อ่าเก็บของนะครับ เห็นไหมว่ามอนเนี่ยจะวิ่งใส่เราเลยครับโดยที่เราไม่ต้องลากนะแล้วก็ให้เราล็อกหัว อ่าตัวไอไอตัวข้างบนอ่ะอ่ะ ไอไอตัวใหญ่สุดอ่ะ มันจะตีโดนหมดครับอ่านี่ถ้าเป็นชิวนะถ้าอาชีพอื่นนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านะแต่ถ้าว่าเป็นชิวอ่ะตีโดนหมดนะฮะ อันนี้คือ perfect เลยมันจะช่วย save ระยะเวลาได้มากขึ้นนะครับ อ่ะก็ปลดแบทไปก่อนนะครับเพราะว่ามอนใกล้ตายหมดแล้ว อ่ะจบนะครับ อ่ะจะเห็นว่าหน้าแดงและ อ่าบัฟโลกระแทกเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าเราจะใช้ที่ wave ห้านี่แหละนะครับเราจะกดทั้งสอง buff ใน wave ห้านี้เลย นะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะของแอดเนี่ยมันจะไป cooldown ทันตอนบอสสามสีเกิดนะฮะ อ่ะแปลงแบทครับผม ลากนิดนึงนะครับเราวิ่งแค่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับอ่าประมาณนี้ ฟาดนะครับแล้วก็ เปิด buff ครับผม แล้วขึ้น Reflect Shield เอาไว้นะถ้าใครกลัวยืนไม่อยู่นะครับ อ่าส่วนถ้าใครแบบ Arc of Defense ไม่ได้ cooldown ก็เป็น Arc of Defense ก็ได้ครับนะถ้ากลัวว่ามันจะบางเกินไปนะครับผม อ่าพอเริ่มตายเห็นไหมมันจะวิ่งใส่เราทันทีครับผม อ่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งไอตัวอ้วนๆตัวนี้เนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะตีไกลนะบางทีเราต้องลากให้มันเข้ามาข้างในนิดนึงนะครับเพื่อเพื่อให้เราตีถึงนะเดี๋ยวนะ ลากนิดนึงเห็นไหม พยายามตีให้โดนให้หมดครับ โดยเฉพาะไอ้บอสสองตัวเนี่ย แอแอเรียกว่าบอสได้นะ เพราะว่ามันอึดอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แค่นี้นะครับ อ่ะ ปิดแบทไป combo ไปเลย โอเค อ่ะ ทีนี้ก็เต้นไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปั๊มยาอีกสักขวด wave ต่อไป wave เก้าเนี่ย มายืนตรงกลางเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวมันจะมีบอสตัวสีน้ำเงินเกิดนะฮะ ไอตัวนั้นเนี่ย มันตีล้มบ่อย นะครับ ถ้าใครลงเก้า wave บ่อยๆจะรู้ว่ามันตีล้มบ่อยมากนะฮะ พยายามล็อกหัวมันเอาไว้นะฮะ เนี่ย เนี่ย ล็อกหัวมันเอาไว้แล้วลาก ถ้าล้มก็คือกดจิ้มพื้นรัวๆครับ นะ ถ้าล้มก็คือกดจิ้มพื้นรัวๆ ส่วนถ้าฟาท่านขึ้นนะครับ เราฟาท่านเลย อ่า แต่ว่าอันนี้เคยบอกไปแล้วนะ ว่าเราจะฟาท่านก่อนนะครับ เพื่อให้ max rate มันสูง อ่า แล้วทีนี้เนี่ยเรา แล้วทีนี้เราดูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า damage ดาวขึ้นบนหัวเมื่อไหร่ครับผมกดฟาท่านทันที นะ มันจะไม่ล้มนะ ถ้าเรากดจังหวะดีๆเนี่ย อ่า ต่อไปนะครับ ต่อ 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 ตอนนี้แอดยังไม่ล้มนะ อ่า คลาสค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าใครคลาสยี่สิบได้เนี่ย บอกเลยว่ามันจะล้มน้อยมากนะฮะ ฟาดไป อ่ะ บอสตายแล้ว ไม่ล้มเลยนะ รอบนี้ถือว่าโชคดีมากครับ ตีไป ตีไป โอเค นะ รีแบทให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊มยาไปหนึ่งขวด ถ้ารับจ้างเรายังไม่หมดเวลาเลยนะ เหลือแค่ ยี่สิบ วินะครับ เก้า wave ลงไป สิบห้า นาทีนะฮะ ประมาณนั้น อ่า เดี๋ยวพอทหารรับจ้างหมดก็รีบเรียกเลยนะครับผม มันค่อนข้างจะสำคัญในการ burst บอสนะ โดยเฉพาะชิวเนี่ย อ่า ต่อไปก็คือ เริ่มมาปุ๊บนะครับ กด ยากระลบ นะครับ ตีบอสนะครับ แปลงแบท แน่นอนว่าเราจะชาร์จเลยครับผม แล้วก็ full buff ใส่นะครับ อ่า พอบอสอีกตัวหนึ่งเริ่มเกิดปุ๊บครับ เราก็กด Arc of Defense เลยนะ เพราะว่ามันจะเริ่มแรงนะครับ เห็นไหม อ่า มันเริ่มแรงนะ อันนี้เราก็ปล่อยตีเซอร์ๆไปก่อนครับผม อ่า พยายามเอาไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยให้ตายไวๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาตีล้มบ่อย ถ้าเกิด อ่า ถ้าเกิดว่าขึ้น damage down เนี่ยให้เราขึ้น อ่า ฟาท่านทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งแล้วให้กด heal ขึ้นมาครับผม อ่า เดี๋ยว Arc of Defense หมดเนี่ย เราจะขึ้น Reflect Shield แล้วก็ buff โล่ข้างหลังนะครับ อ่า Reflect Shield แล้วก็ buff โล่นะ ตีไป ตีไป ตีไปนะ ตอนนี้ยังไม่ล้มเลยนะ รอบนี้คือแบบ รอบนี้คือแบบแทบไม่ล้มเลยนะ บางรอบนี่ล้มยับอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ หน้าแดงหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เลือดอันตรายครับผม แล้วเราจะขึ้นเป็น Shadow Shield นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสองอนะ อ่ะ เลือดอันตรายแล้วครับ อ่า สองอไป ตี อ่า ถ้า Shadow Shield หายไปแล้วเนี่ย คุณจะมีบัฟปีกฟ้าอีกครั้งหนึ่งในการยื้อนะครับ อันนี้ก็ตีไปก่อน เนี่ยปัญหาของ FS คือเวฟบอสนะฮะ ถ้ามันไม่คลีเนี่ยมันจะเบาเลย ถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับ ถ้าไม่คลีของแอร์ตี เจ็ดพัน เองนะครับ แต่ว่าพอคลีนี่ตี สี่หมื่น กว่านะ อ่ะ พอแบตหมดครับ เปิดแบตสอง กดบัฟปีกฟ้ากันทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตีครับผม ยกโล่ไปเลยครับ มันจะได้นิ่ง อย่างน้อยๆก็ตัด damage ได้หน่อยหนึ่งนะฮะ อ่า Battle Mode สองเนี่ย เราใช้เพื่อคั่นเวลารอ รอ Battle Mode สามนะ อ่า ช่วง ช่วงระหว่างนี้เราก็ปั๊มยาเกตไปได้นะครับ อ่ะ พอแบทสามกลับมาครับ เปิดแบทสาม อ่า ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวแดงแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ disarm ไปเลย เพราะว่าเราไม่มีไอ้ skill เหลืองนะ เดี๋ยวเรารอ Arc of Defense แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราจะ full เหมือนเดิมนะครับ ชาร์จ อ่ะ เปิดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตีไป อ่า เริ่มตีแล้วครับผม Arc of Defense ต้องขึ้นนะ อ่า debuff ถึงทีนะครับ แล้วก็ตีต่อ อาจจะเห็นว่า buff เราเนี่ย cooldown กลับมาหมดแล้วนะ เพราะนั้นคือ ไม่ตายแน่นอนนะครับ อยู่แค่ว่าคิให้บ่อยแล้วตีให้ทันก็พอนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าคิไม่บ่อยนะ พูดตรงๆเลยถือว่าคิไม่บ่อย เพราะปกติจะเหลือหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ บอสแดงตายนะ อันนี้เนี่ยสามสิบวิ สามสิบวิบอสแดงตายนะ อย่างช้าเลยรอบเนี้ย อ่ะประมาณนี้นะครับ อาจจะแบบ เอ่อ ไม่ล้มก็จริงแต่คิไม่ถี่นะครับ ประมาณนั้น อ่า เดี๋ยวต้องทำเลทเพิ่ม นะ อ่า ตั้งแต่ wave wave สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย พูดตรงๆว่าแอดล่าเหมือนเดิมตลอดก็คือเดินแค่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ อ่า แล้วก็ตีเลยนะ อ่า ตรงนี้จะล็อกหัวเป็นคิลเลียนอะ หาหัวคิลเลียนไม่เจอ หาหัวคิลเลียนไม่เจอ หาหัวคิลเลียนไม่เจอจริง เหมือนจะโดนหัวคิลเลียนแล้วนะ อ่า นี่พูดตรงๆว่าแอดเคลียร์ได้ไม่หมดนะครับ พวก อ่า wave สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ย แต่คือนี่แหละ อ่ะ ลงได้แล้วนะครับ ก็เอามาให้ดูก่อน damage เราอาจจะน้อยไปนะ เพราะว่าก็อย่าง อย่างที่เห็นครับ ยังไม่ได้ใส่ของแอมสักชิ้นเลย นะ ถ้าใครแบบว่ามีเท้า เอ็ม สามรูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามี เอ่อ เสื้อ เอ็ม สิบสี่ นะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะ บอกตรง มันมีอยู่ตัวหนึ่งไม่มานะครับ แต่ว่าเราไม่ลากนะ เพราะว่าแอดเคลียร์ไม่หมดอยู่แล้ว ถ้าเกิดบอสตายแล้วเรา อ่า เราพยายามเลือกเป้าตีหน่อยนะครับ มันจะได้แบบโดนเยอะๆนะครับ ให้มันตีโดนเยอะๆเราคุ้มนะ อ่า เดี๋ยวเราจะปิดแบตก่อนที่เวลาจะหมดนะครับ อ่า โอเค ปิดแบตได้ อ่า ก็เหลือประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูดาจะกลับมาครับผม แน่นอนว่าเวฟต่อไปก็คือหน้าแดงเลย อ่ะ ยัดยาเกตไปเหมือนเดิมนะ เราเล่นแบบไม่เปลือง เราไม่ใช่ไม่เปลืองหรอก เราเล่นแบบไม่กลัวเกต อ่ะ เปิดแบทครับผม สี่เหลี่ยมเล็กๆครับ นะ จำไว้นะ สี่เหลี่ยมเล็กๆนะ อ่า ตีครับผม ทีนี้ก็เปิดบัฟไปเลยครับ อย่าลืมกด Arc of Defense ด้วยนะ อันนี้ต้องพูดตรงๆว่าแอดเนี่ยขาดของหลายชิ้นนะครับ เอ่อกำไรจอกเกาะก็ยังไม่มีใส่นะ คือหลายอย่างมาก จริงๆแล้วยังดันต่อได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเราจะเอา damage เนี่ย อ่ะ ลากมันนิดหนึ่งนะครับ มันโดนฟาท่านเราไง มันเลยยืนนิ่งนะ ไอตัวนั้นนะ เพราะว่าฟาท่านเราทำให้ล้มนะ อ่า ตรงนี้โดนครบหมดนะครับ อ่า ไม่เปิด ไม่เปิด reflex shield ก็ไม่ตายนะครับ อย่างนั้นก็ปล่อยไปเลยนะ อืม น่าจะหมดนะ หรืออาจจะไม่หมดก็ได้นะครับ แต่น่าจะหมดแหละ ไม่หมดว่ะ เราต้องรีแบตก่อนนะ เพราะถ้าเราไม่รีแบตเนี่ยมันจะ wave ต่อไปเนี่ย wave ต่อไปเนี่ย เราจะแบตมันจะรีกลับมาไม่ทันนะครับ อ่า ตรงนี้แอดมองว่าเรายืนตรงกลางอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพวกมอนน่าจะวิ่งใส่นะครับ มันจะเป็นมอนบินได้นะ ส่วนใหญ่คือไอ้มอนประเภทบินได้เนี่ย มันจะวิ่งใส่นะฮะ ถ้าเรายืนตรงกลางนะครับผม อ่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน ใครมี trick อ่า ลากสิบเอ็ด ลากสิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ บอกกันหน่อยก็ดีนะ อ่ะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันจะวิ่งใส่นะ อ่า แล้วเราก็ค่อนข้างจะตีรอบๆตัวอยู่แล้วนะครับ ฟอชชิล บอกตรงว่าคิดไม่หมดนะ ดูจากเวลานะผมเวลาดันเหลือแค่สี่สิบวินะครับ ส่วนไอ้เวลา wave มันเป็นหนึ่งนาทีอยู่เลยนะฮะ อ่า wave นี้ก็เคลียร์ๆไปแล้วกันนะ เนื่องจาก damage ไม่พอก็อย่างว่าแล้วนะ อ่า ส่วนถ้าลงจริงๆเนี่ย เราอาจจะใช้ยาเจมนะครับ ใช้ยาแอม ใช้ยาอะไรพวกเนี้ย ช่วยทำให้เร่ง damage ได้อีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมร้านค้ากิลนะครับผม มันจะมีลูกบาศก์กิลนะครับ อันนี้เรามาลงสดๆให้ดูก่อนว่า แอดไม่ต้องกดยาเลยนอกจากยาเกตแล้วก็ไอยากระล้มนะครับ ก็ลงได้ละอันนี้ก็ตียาวๆไปนะ เหลือสาม สอง และหนึ่งครับ จบ โอเค เป็นไงบ้างครับผมกับ เอฟ เอส เจ สิบสอง เวฟนะ อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้คือถือว่าลงได้แล้วนะ อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ลำบากเกินไป แต่อาจจะเสียเกรดเยอะหน่อยนะครับ ก็เหมือนกับช่วงที่เราลง เก้า เวฟแรกๆ เราก็จะประมาณนี้แหละ นะฮะ อ่า เดี๋ยว สิบสอง เวฟเคลียร์หมด เคลียร์สบายเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกที ตอนนั้นน่าจะลงชำนาญกว่านี้เยอะมากแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้มีเท่านี้แล้วครับผม บ๊ายบายครับทุกคน